ครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและ brand ambassador หญิงทิติการครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงบำรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่ครับหมู่เจ็ดนะครับบ้านหนองป่าหมากตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาบอกว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์มาเป็นระยะเวลาสองปีกับทุเรียนของเขาครับมีทั้งหมดห้าไร่ในพื้นที่นี้แล้วก็มีทุเรียนพันหมอนทองครับอายุของเขานั้นประมาณสิบปีนะครับโดยเฉพาะเลยแล้วก็รวมแล้วเนี่ยสองร้อยกว่าต้นปรากฏว่าตอนที่เขาเอานำมาใช้ครั้งแรกนั้นก็ถูกใจกับการแก้ไขปัญหาต้นโทรมที่เกิดจากการใช้สารเคมีแล้วก็สารอื่นๆทำให้ต้นนั้นนะครับเสียหายใบก็เสียหายเขามาปุ๊บปรากฏว่าใช้แล้วใบมันใบเขียวเข้มทั้งๆที่สอนเป็นก็ได้มาเกือบสิบตันปีที่สองครับใช้เพิ่มเติมเข้าไปเป็นปีทองก็ว่าได้เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบห้าตันปีนี้ครับต้นเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหันมาใช้ครับกับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เขาบอกว่าโอ้โหดอกจัดหนักจัดเต็มเห็นผลแล้วด้วยปรากฏว่าคาดหวังไว้ว่ายี่สิบตันเห็นเห็นเป็นอย่างไรครับมาพบกับเจ้าของสวน brand ambassador และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
่ะ
เชิญ brand ambassador ครับได้พูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรครับ
สวัสดีค่ะ หญิงทิติการค่ะ ในฐานะของ brand ambassador ของทางบริษัทนะคะ วันนี้รู้สึกยินดีมาก ๆ ที่ได้มาเยี่ยมชมสวนแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทราบชื่อค่ะ ท่านเจ้าของสวนก่อนนะคะ
ครับไพรัตน์เกียรติวิบูลย์
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อหนู
อ่าพี่หนูนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของสวน รวมถึงท่านที่อยู่ข้างๆหญิงนะคะ เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะคะ ขออนุญาตทราบชื่อค่ะ
ครับผมผมปรัชญพลอนันทนบุรินทร์ครับหรือชื่ออีกชื่อนึงก็คือชื่อคมครับผม
พี่คมนะคะ
ครับ
อยากจะจะสอบถามพี่คมนะคะ ว่าวันนี้ทำไมถึงพาหญิงทิติการมาหน้าสวนแห่งนี้คะ
ครับสิ่งแรกก็คือตอกย้ำความเชื่อมั่นให้เกษตรกรนะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ครับก็คือใช้แล้วดียังไงครับอีกอย่างก็คืออยากจะให้ทุเรียนมาเห็นน้องหญิงนะครับว่าโอ้สวยแค่ไหนใช่ไหมครับ
อ่า ไม่ใช่หญิงเห็นทุเรียนนะ อยากให้ทุเรียนได้มาเห็นหญิง
ใช่ครับเขาจะได้ออกดอกออกผลติดผลดกๆครับผม
อืม อ่าเยี่ยมเลยค่ะนี่แหละค่ะ
อืมนี่ครับ
เป็นเหตุผลที่ทำที่จะต้องให้หญิงมาณสวนแห่งนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ครับโอ้น้องหญิงครับ
ค่ะ
เรียกว่าทักทายกันถึงขั้นทุเรียนเนี่ย <laughs> ต้องเห็นน้องหญิงเพราะถ้าเห็นน้องหญิงก็หมายความว่าสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่จะทำให้ต้นทุเรียนของเขาเนี่ยมีดอกออกผลขึ้นมาถูกไหมครับและสิ่งสำคัญครับในฐานะที่พี่หนูเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้เมื่อกี้ผมได้เกริ่นไปนั้นพี่หนูช่วยย้ำซ้ำเตือนอีกครั้งเถอะครับว่าพื้นที่แห่งนี้มีทุเรียนพันหมอนทองกี่ต้นจำนวนกี่ไร่นะครับและอายุของทุเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุเรียนนี่มันห้าไร่นะจำนวนห้าไร่สองร้อยกว่าต้นสิบกว่าปี
สิบกว่าปีเรามาทำให้เขาในฐานะมาดูแลให้เขาและเป็นผู้ดูแลสวนถูกไหมครับ
ทำ เนี่ย
ตอนที่เราดูแลครั้งแรกอะที่เขาให้เราเข้ามาดูแลนะสวนของเขาเป็นอย่างไรครับ
โทรมทุเรียนโทรมเหลืองใบเหลือง
คำว่าโทรมเนี่ยมันโทรมเฉพาะใบหรือว่าโทรมทั้งต้น
ทั้งทั้งหมดเลย
ครับต้นมาโทรมนี่คือเป็นยังไงครับ
ทั้งหมดเลย มันไม่ได้กินปุ๋ยกินยากินน้ำอย่างเดียวเจ้าของเดิม
กินน้ำอย่างเดียว
อ๋อเจ้าของเดิมให้แต่น้ำ
น้ำ
และสารอื่นเขาให้ไหมครับ
ไม่ได้ให้
ไม่ให้เลยให้ทานแต่น้ำนะครับทานแต่น้ำก็ได้อย่างนี้มานะครับปรากฏว่าใบเสียหายมากเลย
เสีย
นะครับและเรารู้จักคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
มีเพื่อนบ้านเขาบอกแนะนำ
ครับเขาแนะนำว่าไงครับ
ให้ใช้ลองใช้ตัวนี้ดูคู่หูเนี่ย
ครับ
ครับลองลองเปิดใจดู
ครับ
ที่ปีใช้ยาทั่วไปใช้ทั่วไปมันก็ไม่ดี
อ๋อ ไม่ดี
ไม่ดี
พอใช้เนี่ยเราเข้ามาใช้แล้วครั้งนั้นเนี่ยใช้ตอนอายุทุเรียนมันเท่าไหร่ครับสักกี่ปี
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีก็เรียกว่ากำลังเป็นต้นสาว
เนี่ย
มันจะออกดอกออกผลครั้งแรกถูกไหมครับ
เนี่ย
เอามาใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
มันงามขึ้นงามแล้วออกดอกง่าย
ใบงาม
งาม
คำว่าใบงามคืออย่างไรครับ
ใบมันจะเขียวเข้มใบยาวยาวกว่าเดิม
คำว่าใบเขียวเข้มยาวกว่าเดิมความใหญ่นะครับ
เนี่ยเหมือนกัน
ใบใหญ่ขึ้น
ใหญ่
แล้วตอนปีนั้นพอเราใช้ไปเสร็จแล้วดอกออกเป็นยังไงครับ
ออกเยอะดอกออกเยอะ
ออกเยอะนะ
เยอะ
ไอ้สองร้อยต้นนี่ออกกี่ต้น
มันออกแทบหมดเลย
ออกแทบหมดเลยนะ
เพราะมันใช้พ่นทั้งสวนอ่ะ
ทั้งสวนนะครับ
ทั้งสวน
ตอนนั้นน่ะเราเห็นอย่างเนี้ยแล้วเราไว้มันฐานะที่มันเป็นสาวใหม่ถูกไหมครับอายุเพิ่งเจ็ดปีเองมันเพิ่งออกครั้งแรกตอนนั้นน่ะเราได้มากี่ตันครับ
สิบกว่าตัน
สิบกว่าตัน
สิบตัน
โอ้โห
ปีแรก
ปีแรกนะสอน
ปีแรกที่ใช้ยาตัวนี้
โอ้สอนเป็นก็ได้มาสิบตันแล้วปีที่สองแล้วครับเราใช้แล้วมันลักษณะมันดีขึ้นกว่าเดิมไหม
สิบห้าตันปีสอง
สิบห้าตันปีที่สองเนี่ยลักษณะของใบดอกผลนี่ดีมากเลย
เต็มเต็มต้นเลย
เต็มต้นเพราะมันเป็นปีที่สองเคยสาวมาก่อนตอนนี้เริ่มมีลูกมาครั้งหนึ่งแล้ว
เต็ม เนี่ย
ลูกครั้งที่สองนี่ได้มาสิบห้าตัน
ไว้เยอะกว่าเดิมอีกอ่ะปีสองไว้เยอะกว่าเดิม
เหรอ ต้นหนึ่งเราไว้กี่ลูกครับ
ร้อยฝา
ร้อยกว่าลูกเลย
ตอนนั้นเนี่ยร้อยกว่าลูก
พี่หนูคะอยากจะสอบถามนะคะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราใช้สารเคมีนะคะทำให้ต้นเนี่ยโทรมไม่ค่อยมีลูกมีผลเนาะแต่พอมาใช้สูตรใหม่เนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะถึงได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้
สอง สองเดือนนะมั้ยสูตรใหม่
สูตรใหม่เมื่อตอนเดือนอะไรคะ
เดือนอะไรประมาณสองเดือนเนี่ย
ประมาณสองเดือนที่แล้วนะคะก็ประมาณสักปลายธันวา
ธันวา
เนี่ยเนี่ย
ปลายธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะจนถึงช่วงเวลานี้ก็ประมาณสองเดือนแล้วนะคะแล้วเป็นไงคะสูตรใหม่ของเรานะคะคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยใช้ง่ายหรือว่าใช้วิธีการใช้ยังไงบ้างคะ
ใช้ง่ายแล้วเข้มข้นกว่าเดิม
ใช้ง่ายละลายไวไหมคะ
ง่าย ไวไว
ละลายไวแล้วเวลาที่เราจะต้องผสมกับยาตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมัน
ผสมง่าย
ผสมง่าย
ฆ่าแมลงก็เข้ากันได้
ค่ะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะโอ้นะคะนั่นก็คือสูตรใหม่ของเรานะคะ
ไม่มี แต่ยาบางตัวมันเข้าก็ฆ่าแมลงไม่ได้
อ๋อ
มันจะลอยเป็นแผ่นเลย
อืม อ๋อเหรอคะ
บางบางตัวแต่ตัวนี้ได้ตัวแผ่นตัวใหม่เนี่ยได้
แต่ ค่ะ
แปลว่าคู่หูมหัศจรรย์ที่พี่หนูบอกว่าความเข้มข้นมากกว่าเดิมหมายความว่าเข้มข้นมากกว่าเดิมทำให้ดอก
ออกง่าย
ออกง่ายขึ้นกว่าเดิม
ดอกสมบูรณ์แล้วติดง่ายเนี่ยด้วยติดแบบไม่ร่วงเลย
คำว่าสมบูรณ์ในที่นี้หมายความว่ามันอวบ
อ้วน เออดอกอ้วน
ดอกอ้วนมันอวบอ้วนก้านของดอกเป็นไงครับ
ใหญ่
ใหญ่
ยาว
โอ้โหถ้าอย่างนี้ชาวสวนโดยเฉพาะเป็นผู้จัดการเป็นผู้ดูแลสวนอย่างนี้พี่หนูครับเมื่อก่อนเราเคยไว้ต่อต้นนี่กี่ผลต่อต้นครับ
ร้อยร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่า ปีนี้อายุเขาสิบปี พี่หนูจะไว้กี่ผล
ร้อยสามสิบไว้ได้ยาตัวนี้มันเก่ง
คำว่าเก่งนี่มันสามารถรองรับผลผลิตหนึ่งร้อยสามสิบลูกได้
เพิ่มอาหารเหรอมัน
เป็นอาหารที่เต็มเข้มข้น
นั่น
เอาละครับความมั่นใจอย่างนี้แล้วน้ำหนักต่อลูกเนี่ย จากปีที่ผ่านๆมาเนี่ยต่อลูกต่อผลเนี่ยน้ำหนักกี่กิโลต่อลูกครับ
สามโลก็ห้าโล
ครับ
สามโลห้าโล
ซึ่งเขาเรียกกันว่า
เบอร์กล่องเบอร์กล่อง
เบอร์กล่องเลยนะ
สามโลห้าโล
อัน อันนี้ถือว่าถ้าลงกล่องก็ส่งต่างประเทศเป็นที่ชื่นชอบนิยมกันเลย
ถ้าเล็กกว่านั้นมันก็ขายตลาด
นี่ครับต้นละหนึ่งร้อยสามสิบลูกต่อต้นนะครับมีสองร้อยต้นติดทุกต้นไหมครับ
ติดทุกต้นเพราะมันใช้ยาตัวเดียวกัน
คาดการว่ากี่ตันครับ
ปีจะถึงประมาณยี่สิบตันได้
เมษาที่จะถึงนี่นะ
เนี่ยถึง
ยี่สิบตันได้อันนี้ก็ทำให้เห็นว่าพลังของ
เนี่ย
สามเกลอสูตรใหม่ที่จะมาให้พี่น้องคนไทยได้ใช้กันก็ถือว่าพี่หนูบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเก่งถ้าเก่งอย่างนี้ครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์จะมองความเก่งนี้อย่างไรบอกพี่น้องประชาชนด้วยครับ
อืมครับผมสิ่งแรกนะฮะที่มีความแตกต่างก็คือเราใช้โดสที่แบบเท่าเดิมแต่ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมากกว่าเดิมครับมันก็จะเห็นผลทั้งทั้งใบทั้งลูกเนี่ยมันจะขึ้นลูกเร็วเขียวเร็วครับและเราไม่ต้องเติมอะไรเยอะด้วยอีกอย่างเนี่ยเวอร์แพนนะครับมันใช้ง่ายไม่ต้องยุ่งยากกับพวก อย่างอื่นที่มาเติมครับอย่างพวกน้ำมัน oil พวกหนอนพวกนี้ครับมันจะเข้ากันง่ายแล้วชาวสวนก็สบายใจหายห่วงครับพอมาเห็นของนี่เราก็ภูมิใจแทนพี่เขาด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของต้นทุน
ประหยัดขึ้นนะ
นี
ประหยั่ดขึ้น
ประหยัดขึ้น ทุนน้อยลงเพราะฉะนั้นกำไรก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
น้อยลง เพิ่ม
ถ้าเราคิดว่าหลายๆตัวนั้นถ้ามันเป็นร้อยบาทเนี่ยครับพอมาใช้สามเกลอสูตรใหม่เนี่ยเราคิดว่ามันสักกี่บาทครับ
เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยประมาณนี้เออมันประหยัดลง
อ๋อเหรอฮะ ก็ลดลงไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าสิ่งเหล่านั้นในฐานะผู้จัดการก็ต้องยิ้มหน้าบานเพราะเราจัดการได้ดีเงินที่จะเข้ามาสู่เราเป็นไงครับ
มากขึ้นนะ
มากขึ้นนะครับนี่บอกผ่านไปยังเจ้าของสวนนะครับที่ให้พี่หนูได้ดูแลปีนี้ต้องได้มากขึ้นนะครับเพราะเขาได้ต่อต้นนะครับหนึ่งร้อยสามสิบลูกต่อต้นด้วยพลังความคิดความอ่านที่เจอของดีแล้วใช้อย่างต่อเนื่องด้วยอันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาในฐานะที่พี่หนูครับอยากจะขีดเส้นใต้เหล่านี้ให้พี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ดูแลสวนที่เรียกว่ามืออาชีพอย่างเราอยากจะบอกเขายังไงครับว่าไอ้ตัวเก่งของเรามันเป็นอย่างไรครับ
อยากบอกให้ พ่อแม่พี่น้องไงใช้กันยาตัวเนี้ย คู่หูวัวแพนเนี่ย ใช้แล้วดี
นี่คือพลังของการเกษตรที่เป็นโลกแห่งความยั่งยืน พลังนี้ครับพี่หนูบอกว่ามันเก่งใช้แล้วดี ใช้แล้วจะเพิ่มอัตรานะครับเพิ่มลูกเพิ่มผลผลิตทำให้มีความสุขในการที่ดูแลอะไรก็แล้วแต่เมื่อมันมีมากอย่างนี้มีความสุขอย่างนี้ก็หมายถึงความยั่งยืนที่พี่หนูจะได้รับต่อไปและเจ้าของสวนรายอื่นต่อไปนะครับที่จะได้รับอย่างนี้ในฐานะตอนสุดท้ายสุดครับในฐานะ
ค่ะ
brand ambassador
ค่ะ
ภูมิใจกับนวัตกรรมสูตรใหม่อย่างไรครับเรียนเชิญครับ
มีความรู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกสวนนะคะที่เลือกใช้คู่หูมหัศจรรย์หรือว่าสามเกลอเวอร์แพนนะคะ อยากจะบอกว่ากราบขอบพระคุณมากๆเลยที่เลือกให้เราได้ดูแล นอกจากที่เจ้าของสวนนะคะ จะภาคภูมิใจในเรื่องของการได้ผลผลิตมากขึ้น ลดต้นทุนนะคะกำไรก็มากขึ้นไปอีก นอกเหนือจากนั้นค่ะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสวนเองผู้ดูแลเองหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ เราตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ และที่สำคัญนะคะของดีๆแบบนี้ค่ะ ก็ย่อมมีของลอกเลียนแบบนะคะ ถ้าเจอหญิงทิติการที่ไหนให้คิดไว้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอน เพราะฉะนั้นค่ะก่อนที่จะตัดสินใจเลือกนะคะ คิดดีๆ เลือกดีๆ และที่สำคัญนะคะ จะได้ไม่เจอของปลอมค่ะ
โอ้โหนี่คือไม่ต้องสรุปอะไรแล้วครับไอ้ตัวนี้มันเก่งนั่นคือที่สุดของความสุขแล้วครับวันนี้เราทั้งสี่ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าทุกสวนครับจะมีความสุขยั่งยืนแบบที่สวนนี้มีครับโอกาสนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้